คู่เอกครับเป็นการเจอกันระหว่างมีโชคบางกอกอะไหล่ยนต์ครับ ไฟแดงเจอกับธนชาติพอพัชรวาทนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์
เปิดเกมตัวเล็กนะครับต้องต้องเปิดเกมครับขยันออกขยันสืบเท้าเข้าหานะครับ วันนี้มีโชคเน้นนี่ครับแม่จะถีบหน้ายังยังไม่โดนครับเจาะล่างครับธนชาติเป็นมวยที่อาวุธหนักนะครับ ไปรับเยอะนี่โดนแล้วมีโอกาสจุกมีโอกาสยุบได้เหมือนกันครับพี่บอล
นี่ครับมาเขาบอกว่าตัวใหญ่โอ้ยดูดีแต่ว่ามาตัวใหญ่ก็เป้าใหญ่เหมือนกันอือหือนี่ครับมาวงในมา โอ้โห มามาเสียหายจังหวะแบบนี้ครับ
เรียกว่าอาศัยเหลี่ยมเข้าช่วยแล้วครับมีโชคขยับเข้าหาเหมือนเดิม ธนชาติเตะเจาะยางไปด้วยนะครับแล้วก็มีหมัดโอ้โหอาวุธมวยนี่ดูว่าจะหลากหลายครบเครื่องแล้วก็แรงทุกลูกนะครับดูวงในเล็กกว่าก็จริงนะครับแต่จะสู้บนปล้ำในตีเข่าแล้วครับ
ขยับเดินเหมือนเดิมครับธนชาติอ่ามีโชคอ่ามีโชคนี่แข้งขวาโอ้ยต้องต้องคืนบ้างนะครับรับอย่างรับอย่างเดียวไม่ดีครับ
อ่ะเดี๋ยวดูครับมามีโชคเวลาคืนก็โอ้โหน่ากลัวครับ แต่ว่านี่ครับมาตื้อดีเหลือเกินธนชาติ อ่ะเดี๋ยวดูครับว่ามีโชคโอ้โหนี่ครับ
เอาละครับยกนี้อาศัยความใหญ่แล้วนะครับมีโชคเดินขยับเข้าหามีแข้งพยายามจะปล้ำในตีเข่าธนชาติคอยไล่แขนกดแขนเอาไว้ออกมาชกในเกมตั้งรับบ้างนะครับแต่ว่าแข้งซ้ายนี่คอยสกัดโต้ตลอดมาดูว่ามีโชคจะปล้ำในได้หรือเปล่าตอนนี้
อ่ะยกสามนี่เราเห็นธนชาติเปิดเกมครับยกนี้มาดูมีโชคเดินครับอ่ะเดินแล้วทำได้ไหมครับพยายามจะชวนทะเลาะในอุ้มีศอกด้วยเอาละครับตอนนี้นี่อุตลุดแล้วครับอ่ะใครใครใครโดนของใครครับวงในตีได้ไหมครับยัดเข่าก่อนเลยนะครับธนชาติมีโชคเดินชนตอนนี้หมอยามาแล้วนะครับเห็นตอนนี้นี่ห้าหมื่นบาทให้กับมีโชคครับ
โอ้โห นี่ครับมาเพราะฉะนั้นอือหือ มา ได้ยาดีมาครับตอนนี้เริ่มเปิดเกมเดินบ้างไฟแดงมีโชคโอ้โหแต่ว่านี่ครับมาธนชาติมาทั้งบูทั้งบุญเลยครับพี่อาลี
โอ้โหวันนี้ก็ถือว่าเตรียมตัวแก้เกมมาดีเหลือเกินนะครับนอกนี้ก็มีสายยาวๆวงในนี่เล็กกว่าก็จริงแต่จังหวะการ ไล่แขนนะครับดูครับไล่แขนกดแขนแล้วก็แทงเข่าสู้วงในก็ดูว่าไม่เป็นรองครับตอนนี้อยู่ที่ว่ามีโชคนี่จะสปีดได้หรือเปล่าจะเร่งได้หรือเปล่าไปรับเยอะเหลือเกินออกมาชกในเกมตั้งรับอีกแล้วครับมีโชค
ยกนี้นี่ผัดกันรุกผัดกันรับนะครับถือว่าสนุกเร้าใจเลยครับถีบไว้ก่อนธนชาติซ้ายครับมีโชคคืนซ้ายเอาคืนไปครับไม่มีกินฟรีครับบนเวทีไม่ไม่มีกินฟรีครับซ้ายขวาคืนไปครับ
โอ้โหนี่ครับมาชกตามเสียงเชียร์ทั้งคู่มาจิ้มหมัดเข้าไปก่อนมีโชคมาธนชาติครับ มาโอ้ยผัดกันเดินผัดกันลุกผัดกันรับเลยครับคู่นี้มาเกาะในเกาะในอืมกรรมการแยกออกมาก่อนครับ
ส่วนธนชาติซ้ายแกออกออกไม่หยุดเลยครับเนี่ยครับเตะเรื่อยๆเอาละครับตอนนี้หวังจะหวังจะบวกแล้วนะครับมีโชคต้องอาศัยโชคด้วยครับตอนนี้
จะมีโชคหรือเปล่านะครับต้องติดตามตอนนี้มีหมัดมีศอกแล้วโอ้โหดูซ้ายธนชาติแน่นจริงๆอ้าวหมัดเริ่มมาแล้วนะครับเริ่มจะเข้าจุดเหมือนกันโอ้พอต่อยได้นี่เสียงเชียร์ก็เริ่มจะมาแต่ต้องทำให้ต่อเนื่องธนชาติดูว่าจะมั่นอกมั่นใจเหมือนกันนะครับมีแข้งซ้ายนี่คอยสกัดเอาไว้ตลอด
อ่ะเดี๋ยวดูครับมาอีกสองนาทีนิดๆจะมีโชคหรือเปล่ายิงหมัดเข้าไปมาเกาะอืมอือหือนี่ครับมาตอนนี้พันละวันลุยเต็มที่มีโชคเสียบเข้าไป เอามาใครอยู่บนอือหือมาเล่นเกมแล้วทำได้ดีครับอีกสองนาทีเอามีโชคมีโชคยังไงก็เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องเป็นเพื่อนกันครับ เพื่อนร่วมอาชีพครับ กรรมการเดินไปรับใบให้คะแนนครับอ่าแล้วก็ชูมือให้ฝ่ายน้ำเงินครับธนชาติพอพัชรวาทครับมาวันนี้ เอาชนะมีโชคบางกอกอะไหล่ยนต์แบบสุดมันเลยครับ